เราคัดสรรสิ่งดีๆ จนกลายเป็นแผ่นข้าวโพดสีเหลืองทองแสนอร่อย ที่มีสารอาหารถึง
หายได้
อร่อยและดีสำหรับคุณ
ดูน้องหล่นดูอันปัน
ทำจากใจสำหรับทุกคนในครอบครัว
อืม กินไม่เป็นนะ กินไม่เป็นเลยอะถึงนี้
อาบ้านมาทำอะไรอ่ะ <laughs> อาบ้านมาทำอะไรพ่อถ่ายวีดีโอไว้
อืมเยอะเยอะเด้อ อืม อืม กินไม่เป็น เออเอาพอก็ถ่ายรูปไป น้องกินนมไม่เป็นนะอืม
แม่
มันกัดเหงือกแล้วมันไม่กินนะมันกินไม่เป็น เอาพอน้องปันนะมันบ้วนออกเลยอี พอแล้วพี่ปันไม่ได้ถ่ายรูปหรอกป้าป้าก็พอแล้วแต่ มันบ้วนออกมันกินไม่เป็น
แม่งใส่ชุดอะไรกับมัน
ตัวเรื่องมาทำไมยังไม่เสร็จเรื่องเลย พอพี่ปันโดนหัวน้องพอแล้วอ่ายะ
<laughs>